ข่าวว่าข้ามแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม โดยโค้ชฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจนนี่คอสนะ เปิดภาพหลุดของเจดอนซานโชที่แมนยูนั้นจะมอบหมายเลขเสื้อให้กับเขาในช่วงฤดูกาลหน้า เอาได้ไงเมื่อทางเจดอนซานโชนั้นจะสวมเสื้อหมายเลขเจ็ดที่มีชื่อเสียงที่แมนยูในฤดูกาลหน้าหลังจากภาพที่รั่วไหลในโปรไดเรกซ็อกเกอร์ได้รับการยืนยันก่อนการเปิดเผยอย่างเป็นทางการโดยสโมสรอีกต่างหาก หลังจากการไล่ล่าที่ยาวนานถึงสองปีในที่สุดแล้วแมนยูของเรานั้นก็ได้ตกลงเซ็นสัญญากับทางซานโชคนนี้ซึ่งสิ่งเหล่านี้อยู่ในพื้นที่สาธารณะมาประมาณสองสัปดาห์แล้วการลงนามนำไปสู่การคาดมาว่าปีกพ่อมดรายนี้จะสวมเสื้อหมายเลขใดและดูเหมือนว่าในท้ายที่สุดแล้วเราก็รู้กันแล้ว ตามภาพที่รั่วไหลออกมาบนทวิตเตอร์นั้นอดีตแข้งดอร์ทมุนด์คนนี้จะไม่เปิดตัวด้วยหมายเลขเก่าของเขาอย่างแน่นอนแต่เขาจะสวมเสื้อตำนานหมายเลขเจ็ดแทนนั่นเองโดยตำนานที่เคยสวมเสื้อตัวนี้ใส่ก็จะมีล็อบสัน คันโตนา เบรคแฮม โรนัลโด และก็ไมเคิลโอเว่น โอเคคุณไม่ต้องสนใจอันดับสุดท้ายก็เป็นได้ซึ่งรายการดำเนินต่อไปแล้วซึ่งงานนี้เป็นเสื้อที่ดึงดูดผู้เล่นชั้นยอดมาสร้างเป็นตำนานและตอนนี้ก็เป็นการสัญญาใหม่จำนวน เจ็ดสิบสาม ล้านปอนด์กับทางแมนยูจากทางสโมสรจากทางเยอรมนีมันเป็นแรงกดดันมหาศาลแต่ชายชาวอังกฤษนั้นดูเหมือนจะมีพรสวรรค์และวุฒิภาวะที่จะสร้างมันขึ้นมาเองสิ่งนี้หมายความว่าสำหรับทางเอสันคาวานี่คือทุกคนคาดเดาเป็นไปได้มาว่าพ่อหนุ่มชาวอุรุกวัยจะได้หมายเลขเก้าไปและมักซิยานั้นยังคงยืนกรานอยู่ในเงามืดอีกหนึ่งฤดูกาลไม่ว่าจะผลกระทบจะเป็นอย่างไรถือเป็นการโบทที่มั่นใจอย่างมากมาจากทางนฤอมสำหรับผู้เล่นที่ดูเหมือนจะมีคุณสมบัติครบถ้วนตามแบบฉบับปีกแบบที่แมนยูอยากได้นั่นเอง เป็นโอกาสที่น่าดึงดูดใจอย่างมากจากแฟนๆนะฮะและก็สามารถได้รับคำอภัยจากการฝันกลางวันเกี่ยวกับคู่ต่อสู้หมายเลขเจ็ดใหม่ของเราที่ผูกปมเพื่อเป็นการแสดงความเคารพต่อตำนานในวันถัดไป ซึ่งก็มีขบวนการต่อต้านตระกูลเกลเซอร์ขึ้นมานะฮะก็ได้เปิดตัวแคมเปญเพื่อกระตุ้นให้แฟนๆแมนยูทุกคนไม่ซื้อชุดทีมแรกในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในครั้งนี้โอ้โหเป็นว่างานนี้นะฮะ การที่ทางซานโชนั้นได้เสื้อหมายเลขเจ็ดก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สุดยอดมากแล้วและก็เป็นการกดดันเข้าไปในตัวแต่อีกทางมุมหนึ่งทางผู้ที่ต่อต้านตระกูลเกลเซอร์นั้นเขาก็บอกว่าผู้คนของแมนยูที่ไม่ชอบตระกูลเกลเซอร์ไม่สมควรจะซื้อชุดแข่งขันชุดแรกในครั้งนี้นะผมเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นต้องการเซ็นสัญญาเพิ่มอีกสองครั้งใหญ่หลังจากได้ทางเจดอนซานโชมาร่วมทีมแล้วโดยมีรายงานมาว่าปีศาจแดงยืนยันเมื่อช่วงต้นเดือนมาว่ามีข้อตกลงในการเซ็นสัญญากับทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะฮะในดีลของซานโชเนี่ยไปแล้วเจ็ดสิบสามล้านปอนด์เนื่องจากแข้งทีมชาติอังกฤษคาดกันว่าจะเสร็จสิ้นการเปลี่ยนตัวของเขาในช่วงสองสัปดาห์ที่จะมาถึงนี้เมื่อเขากลับมาจากวันหยุด ซึ่งแมนยูก็มองหาผู้เล่นคนต่อไป ต่อจากทางเจดอนซานโช โดยงานนี้ราฟาเอลวารานเชื่อได้เลยว่าจะเป็นหนึ่งในบรรดาผู้ที่ถูกหมายตาเอาไว้โดยทางนารุอมนั่นเอง ส่วนทางแอตเลติโกมาดริดนะฮะก็มีอีกคนหนึ่งที่สนใจเช่นเดียวกันก็คือคีแลนทิปเปียและก็กองกลางของแรนช์ที่ชื่อว่าเอดูอาโดคามาวิงกายังได้รับการเชื่อมโยงในสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยตามการรายงานของทางแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวแมนยูนั้นมั่นใจมาว่าจะมีอย่างน้อยอีกสองคนนะฮะต่อจากทางเจดอนซานโชในช่วงซัมเมอร์นี้ ส่วนในแง่ของกิจกรรมของทางปอลป๊อกบานั้นยังคงได้รับการเชื่อมโยงกับทางย้ายไปที่ปารีสแซงต์แชร์แมงในช่วงซัมเมอร์นี้เช่นเดียวกันเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันเพราะว่าป๊อกบ้านั้นก็มีแนวโน้มว่าจะย้ายออกจากทีมไปเช่นเดียวกันครับ เรามาที่ข่าวต่อมากันดีกว่าครับ โอฮาร่าเผยชื่อสองแข้งแมนยูที่ฝีเท้าไม่สูงพอจะช่วยทีมในการคว้าแชมป์ในครั้งนี้ โดยงานนี้ทางเจมี่โอฮาร่าอดีตดาวเตะทัพไก่เดือทองยืนยันมาว่าแมนยูนั้นจะไม่มีวันลุ้นแชมป์ลีกได้แบบจริงจังหากยังเลือกใช้เฟร็ดและก็สกอตต์แม็กโทมิเน่จับคู่กันบนแผงมิดฟิลด์สำหรับทางแมนยูในยุคของกุนซือนักอมโอเล่กุนโชานักเตะที่ผมชื่นชอบมากที่สุดก็คือพอลป๊อกบาซึ่งความจริงแล้วผมติดตามเขามานานพอสมควรแล้วแต่ระยะหลังเนี่ยเริ่มยกระดับคุณภาพสูงขึ้นเรื่อยๆนะ หลายคนอาจจะตั้งแง่กับทางป๊อกบ้าว่าเวลาเล่นกับทีมชาติฝรั่งเศสฟอร์มอย่างเทพทำไมพอกลับมาแมนยูถึงไม่เก่งแบบนั้นซึ่งผมเห็นด้วยอย่างยิ่งแต่ก็อยากจะให้เข้าใจก่อนว่าทั้งสองทีมใช้ระบบการเล่นที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง หากพูดกันตามตรงนะจะยกยอดรวมไปถึงสมัยที่ทางป๊อกบ้านั้นค้าแข่งอยู่กับทางจูเวนตุสด้วยก็ได้ซึ่งทุกทีมเขาจะมีมิดฟิลด์ระดับโลกคนอื่นๆเขาคอยช่วยประคับประคองอยู่ไม่ห่างนั่นคือเหตุผลว่าทำไมเกมรุกสร้างสรรค์ถึงได้อิสระนัก ผมไม่ได้กำลังจะพูดดูถูกดูแคลนเฟร็ดกับทางแม็กโทมิเน่อย่าเพิ่งเข้าใจผมผิดนะแต่สองคนนี้ต่อให้มัดรวมกันก็ยังช่วยเหลือป๊อกบ้าได้ไม่ดีเท่าเอ็นโกโลกองเต้เพียงคนเดียวด้วยซ้ำไป ประเด็นก็คือแมนยูนั้นกำลังพยายามยกระดับความแข็งแกร่งให้สูงขึ้นเพื่อจะลุ้นแชมป์และมิดฟิลด์ตัวกลางที่จะช่วยสนับสนุนป๊อกบ้าคนนี้ถือเป็นอีกหนึ่งกุญแจสำคัญที่ห้ามมองข้ามโดยเด็ดขาดนะ เป็นว่างานนี้นะผมก็ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ส่อแววไปสเปนมากกว่าห้าแข้งที่แมนยูควรจะตามล่าหลังดิวกามาวิงก้าจอจะไม่ค่อยดีซะแล้ว โดยข่าวซื้อขายของทางแมนยูกำลังร้อนแรงทั้งการจ่อเปิดตัวเจดอนซานโชและการเจรจาขั้นสุดท้ายกับทางเลอัลมาดริดนะฮะเพื่อจะคว้าตัวราฟาเอลวารานซึ่งถ้าหากผีแดงซิลนักเตะทั้งสองคนมาร่วมทีมแล้วคาดกันว่าตำแหน่งต่อไปที่พวกเขาจะตามล่าก็คือมิดฟิลด์ตัวรับ โดยก่อนหน้านี้ทางนักเตะที่นักอมให้ความสนใจอย่างมากก็คือเอดูอาโด คามาวิงกากองกลางวัย สิบแปด ปีของทางแบรนด์ซึ่งถูกคาดหมายมาว่าจะก้าวขึ้นมาเป็นสตาร์ระดับท็อปในอนาคต อย่างไรก็ตามพวกเขาต้องเจอกับคู่แข่งทั้งมาดริดและก็บาร์เซโลนาแถมสัปดาห์ที่ผ่านมาเดอะเทเลกราฟรายงานมาว่าตัวนักเตะเองนั้นก็อยากไปค้าแข้งที่สเปนมากกว่าทำให้กับทางแมนยูจำเป็นต้องเปลี่ยนเป้าหมายเป็นคนอื่นซึ่งนักเตะที่เข้าข่ายก็มีคนไหนบ้างเราไปดูตัวเลือกเหล่านั้นกันดีกว่าครับ เริ่มจากนะผมคนที่หนึ่งกันก่อนก็แล้วกันอีไลโมริบาจากทางบาร์เซโลนา โดยมิดฟิลด์วัย สิบแปด ปีรายนี้ของทางบาร์เซโลนานั้นน่าจะมีโอกาสก้าวขึ้นมาเป็นยอดแข้งเช่นเดียวกับทางกามาวิงกาโดยทางโมริบาเนี่ยค้าแข้งในทีมบาร์เซโลนาเบหรือทีมสำรองของบาร์ซ่าเป็นเวลาหนึ่งฤดูกาลก่อนจะถูกดันขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ ในฤดูกาลที่แล้วโดยทางโรนัลด์คูมัน โดยทางโมริบาเนี่ยลงเล่นทั้งหมด สิบแปด นัดในทุกรายการพร้อมยิงไปหนึ่งประตูกับอีกสามแอสซิสต์เมื่อฤดูกาลที่แล้วเขาคนนี้เป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มแข้งดาวรุ่งในทีมชุดใหญ่เหมือนกับทางเปรดี้อาซูฟาติแฟรงกี้เดยองและก็แซจินโยเดสซึ่งถือว่าเป็นคนที่มีอนาคตของสโมสรเลยนะ ต่อมาหลายที่สองก็จะเป็นเซอร์เก้ มิเลโควิช ซาวิชจากทางลาซิโอ โดยนักเตะคนนี้มีข่าวกับทางผีแดงตลอดหลายปีที่ผ่านมาเขาถือเป็นหนึ่งในแข้งที่ผลงานคงเส้นคงวาในเซเรียอานะและช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานั้นก็เป็นอีกครั้งที่เขาถูกจับมาเชื่อมโยงกับทางแมนยูเนื่องจากหลายฝ่ายคิดมาว่าจะเป็นตัวแทนที่ดีของทางปอลป๊อกบาได้อย่างแน่นอน ซึ่งมิเลโควิช ซาวิชนั้นทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจในรายการ สองพันยี่สิบ นี้กับทางลาซิโอโดยยิงไปทั้งสิ้น แปด ประตูพร้อมทำไป สิบ แอสซิสต์จากการลงเล่นทั้งหมด สามสิบสอง นัดในเซเรียอาไม่แปลกใจที่เขาจะมีข่าวกับทางจูเวนตุส ปารีสแซงต์แชร์แมงและก็แมนยูอยู่ตลอด เจ้ามาคนที่สามก็จะเป็นรูเบน เนเวสจากทางวูฟแฮมตัน โดยแม้ว่าวูฟแฮมตันนั้นจะมีนะฮะฤดูกาลที่ยากลำบากในปี สองพันยี่สิบ นี้หลังจบอันดับที่ สิบสี่ ในตารางคะแนนพร้อมแยกทางกับทางกุนซือนูโน่ เอสปิโตซันโตแต่ทางรูเบน เนเวสยังเป็นหนึ่งในมิดฟิลด์ที่ผลงานน่าประทับใจมากที่สุดในฟุตบอลพรีเมียร์ลีก ในเมื่อกุนซือคนเก่าออกจากสโมสรไปทำให้หลายคนคาดการณ์กันว่าสตาร์ในทีมเช่นรูเบน เนเวส อันดรามาตาโอเล่และก็ชูอัลมูตินโญ่อาจจะย้ายออกจากทีมไปด้วยนะซึ่งในรายของเนเวสนั้นได้รับความสนใจจากบิ๊กทีมของศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกและก็ถือเป็นหนึ่งในเป้าหมายของแมนยูซึ่งสกอตแม็กโทมิเน่และก็เฟร็ดอาจจะมีดีเรื่องเกมรับแต่เขาไม่สามารถทำประโยชน์ได้มากมายนักเวลาครอบครองบอลหรือสร้างสรรค์เกมรุกหรือแม้กระทั่งทำประตูสิ่งนี้ทำให้ทางโซชานั้นต้องมองหากองกลางที่ครบเครื่องมากกว่านี้ ต่อมาคนที่สี่ก็จะเป็นอีฟบิซูมาจากทางไบรตัน บิซูมานี่ก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในมิดฟิลด์ที่เนื้อหอมมากที่สุดของทางพรีเมียร์ลีกในช่วงซัมเมอร์นี้ แม้ว่าทางไบรตันนั้นจะจบอันดับที่ สิบหก ของตารางคะแนนก็ตามเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ซึ่งความขยัน การเข้าแท็กเกิลและความสามารถในการยิงประตูของบิซูมาคนนี้เป็นที่จับตามองของหลายสโมสรในอังกฤษ โดยมีข่าวเชื่อมโยงกับทั้งอาร์เซนอล ลิเวอร์พูล และเร็วนี้ก็คือแมนยูนั่นเอง และคนสุดท้ายคนที่ ห้า ก็จะเป็นเดแคนไรท์จากทางเวสต์แฮม คงไม่ต้องสาธยายความเก่งกาจของมิดฟิลด์เวสต์แฮมคนนี้ให้มากมายนัก เพราะเราได้เห็นผลงานของเขาในภารกิจในฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาแล้ว นับตั้งแต่เจ้าตัวนั้นย้ายมาร่วมทีมขุนค้อนในปี สองพันสิบห้า ชีวิตของไบรท์นั้นก็มีแต่ขึ้นขึ้นลงเรื่อยไปนะฮะ ซึ่งเชลซีก็มีข่าวเชื่อมโยงอย่างหนักกับทางไบรท์เมื่อซัมเมอร์ที่แล้ว เวสต์แฮมปฏิเสธทันควันเมื่อข้อเสนอไม่ถึงราคาที่ตั้งเอาไว้ เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ อย่างไรก็ตามหลายฝ่ายก็เชื่อมาว่ากองกลางเนื้อหอมรายนี้คงจะต้องย้ายไปหนึ่งในบิ๊กทีมของทางพรีเมียร์ลีกในเร็วนี้ แถมยังมีรายงานมาว่าเขาปฏิเสธต่อสัญญากับทางเวสต์แฮมไปแล้วอีกด้วยนะ และนี่ก็เป็นการพูดถึงนะผม ห้า ตัวแทนนะฮะ ที่เกิดว่าทางแมนยูนั้นถ้าไม่ได้คามาวินก้ามา และจะมีใครแทนที่เขาได้บ้าง นี่แหละครับ ก็ไปเลือกเอากันได้เลย และนี่ก็เป็นสรุปข่าวลงสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมผม กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับผมครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ